ค่ะก็สวัสดีนะคะ เราก็จะพามาดูพุทรานะคะสามรสเนาะ นี่นะคะ ด้านวันนี้นะคะเนี่ยจะให้พามาดูจะพามาดูดูที่ถ้าเราไม่กางมุ้งหรือว่าล้อมมุ้งนะคะ ปัญหานี่คือเวลาแมลงวันทองมาเจาะนะคะ ก็จะไม่เหลือเลยเนาะก็จะ ก็คือทิ้งได้เลยขายไม่มีจะไม่ได้ขายเลยนะคะ แต่ถ้าเรากางมุ้งก็มีโอกาสรอดนะคะเนี่ยอย่างลูกประมาณนี้นะคะ ก็เลยจำเป็นต้องล้อมนะคะ ล้อมมุ้งเพื่อเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมี ถ้าบางสวนสมมุตินะคะ ถ้า เขาไม่กางถ้าถ้าได้ขายหรือพุทราผิวสวยนั่นคือ ต้องฉีดยานะคะ ฉีดยากันแมลงฆ่าแมลงให้หนอนนอกหนอนอะไรพวกนี้นะคะ บางบางสวนก็จะใช้ปริมาณที่ค่อนข้างสูงเป็นอันตรายแต่ ของเรานี่เรารับประทานเองด้วยนะคะ เรากินเองด้วยเราก็ จะใช้วิธีนี้แทนนะคะนี่ด้านนู้นก็จะ มุ้งก็จะล้อมใช้ต้น ยางนาล้อมไปเลยนะคะนี่เขาก็จะล้อมรอบเลยนะคะ นี่มามาชมด้านนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้พุทราที่ เราก็ถือถ้าถ้าได้รับแสงแดดนะคะพุทราเขาจะดกเนาะ เราก็ใส่ปุ๋ยนะคะเนี่ย อันนี้ถ้าเอาไว้ดกขนาดนี้ต้องสลัดลูกออกนะคะถ้าน้ำไม่พอหรือปุ๋ยไม่พอเขาก็จะสลัดลูกออก เราก็จะใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้เป็ด แล้วก็ปุ๋ยเคมีบ้างผสมบ้างนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะนะคะ แล้วก็พวกฮอร์โมนไข่ที่ฉีดไปสองครั้งนะคะ ก็จะทำให้ลูก พุทราติดนะคะ ด้านนี้ก็เริ่มติดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ ติดดอกใหม่อีกนะคะลานก็ล้อมมุ้งก็ล้อม เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนล้อมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีการย้ายปั๊มออกมาลงตรงนู้นนะคะ แทนเนาะด้านนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูด้านนี้นะคะ นี่ ด้านนี้ก็เริ่มออกออกดอกใหม่นะคะถือว่า ถ้าได้รับแสงแดดยังไงก็ได้เก็บนะคะถ้าล้อมมุ้งนะคะ ถ้าแมลงวันทองไม่เจาะ ก็สามารถ เก็บขายได้เนาะแต่ถ้าแมลงวันทองเจาะ เปอร์เซ็นต์การที่เราจะไปขายนี่ยากมากไม่ได้นะคะ เจาะนี่คือเน่าเลยที่ออกลูกที่ออกก่อนๆนี่คือเน่าไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุ้ง เก็บไว้หลายปีนะคะก็จะมี พวก ดินละหุนหรือปวกพวกนี้นะมาแทะเราก็จำเป็นจะต้องเดี๋ยวจะ เดินไล่เก็บมุ้งนะคะก็คือว่า จะเอาเข็มมาซ่อมนะคะซ่อม คือตามรูตามอะไรที่พวกแมลงยังสามารถเข้ามาได้นะคะ เราก็จะเกิดเราก็จะมีการซ่อมด้านนู้นก็จะยาวล้อมไปถึงด้านนู้นเลยนะคะสังเกตดูด้านบนก็จะเริ่มมี พวกแมลงนะคะ พอเขาบินมาชนนะคะถ้ากลางวันเขายังมองเห็น เขาก็สามารถหลบออกไปได้ แล้วเขาก็จะไม่สูงจะไม่บิน สูงเข้ามาด้านในนะคะส่วนส่วนนก ตอนนั้นที่คุมหมดทั้งเป็นหลังคานะคะ นกมีการตายนะคะ เพราะว่าเวลาเขาเข้ามา เขาบินเข้ามาเขาออกไม่ได้เนาะ แต่อันเนี้ยก็จะหมดปัญหาเรื่อง พวกนกพวกอะไรก็สามารถบินออกได้นี่ พุทรานี้เริ่มติดดอกใหม่นะคะ ถ้าเราลดน้ำอีกรอบนึง นะคะ ก็จะ ให้เพิ่มความสมบูรณ์นะคะ แต่ถ้าพุทราอย่างเงี้ย พุทราสามรสนี้นะคะ มีการ หนอนมาเจาะแล้ว คือแมลงวันทองนะคะ ถ้าอย่างนี้แล้วไม่ได้ขายนะคะ แต่ก็หวานนะคะ หวานกรอบ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะคะ เราทำพุทราปลอดสารแล้วก็สบายใจนะคะ ก็คลิปนี้ประมาณแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆพาให้มาดูมุ้งว่า วิธีการล้อม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการเอากาวแมลงวันทองมาดัก นะคะ ใช้คัตเติ้ลบัดจุ่มแล้วก็แปะไปที่กาวนะคะ ด้านบน ต้นไม้เราปลูกไว้ก็ได้ประโยชน์นะคะค่ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ เดี๋ยวจะไปทำหญ้าให้ ต้นพุทราน้ำอ้อยนะคะ แล้วก็จะมาห่อลูกเขาเนาะ เนี่ยก็ยังมีแมลงเข้ามาได้นะคะเพื่อน เพราะความรกนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ